วัยรุ่นขับลงเลย ไป ได้ให้วัยรุ่นขับแมคโครลงเลยครับ
<laughs>
<laughs> เองมาคันไหนนี่ ว้าขับวิบากมาเลยนะ
ว่าชิวแล้ว
ใช่ไหม
ขับแล้วเตลิดไปนู่นหนู
ว่าทำไมเองใส่แมสกวนตีนเลยวะ
<laughs> กลับมาคืน
ฮะ
ฮะ
เองใส่แมสได้กวนตีนเลยวะ
เม็ดนะ
เออ
ไม่เป็นไร หน้าตาไม่ควรตี
ไหนเองมาดูงานนี่เขาลงตรงไหนนี่
นี่แหละลงตั้งแต่นี้
เดี๋ยว
เพื่อ
เฮ้ย
ว่าเม็ดดำหมดแล้ว พี่แซมมีอันใหม่ไหม
ไม่มี
เดี๋ยวแต่มันจะเป็นไปเนาะ มีอันใหม่ไหมนี่
ไม่มี มา ถึงบ่อใหม่แล้วครับฮะ ยัง
นั่นขี่รถมาแถวเดียว
แต่แอกได้มั้ยแอกได้มั้ย บ้านผู้สาววะเนี่ยเนี่ยบ้านผู้สาว นี่ผู้สาวเลยเนี่ย
บ่มีดอก
มียังอยู่มี เองเคยดูตอนเย็นเด้อต่อเด้อ <laughs> เพื่อเร็ว เออ ไทยแลนด์ดินอยู่ไหนวะ โชคดาบ่ โอ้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 เอา นี่เลยครับง่างานใหม่ของเราครับบ่อนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อเช้า ย้ายมาลงที่ใหม่ครับผม โอ้เบาๆ โอ้โหโอ้โหโอ้โห อ่าลงแดดอันตรายดีวะ ลงได้โหดอีหลีวะ โหดโพด
ก็ที่ดินไง
เออ นาลงมา โอ้คอขี้ดินนี่ ใส่ข้างเดียวพอแล้ว
ใส่ได้
ไปขับไปเทเลอร์อะ ขับเป็นบ่
เป็น มันทำยังไงเนี่ย <laughs> เพื่อ
เดี๋ยวเอาไม้ออก ไปทุกคน เราจะเอาไปจอดไหนเนี่ย ขุดไหนก่อนเนี่ย บอกเขาจะขุดง่ายวันไหน
นี่แหละลงเลยเนี่ย
ขุดบิ่งนี่ไปเลย เดี๋ยวเขาจอดนี่ก่อนวะ
เดี๋ยวจอดนี่แหละก่อน
อืม ทางไหนค่อยว่ากันไหม โอ้ โอ้สระใหญ่ สระใหญ่เลยนะ เป็นไรอยู่เนี่ยเนี่ย ว่าต่อมาไกลต่อโชคดีเลยว่ะได้ขุดสระใหญ่เลยอ่ะ ว้า นี่แหละเราขุดบนนี่เลยนี่ฮะ
ขุดนี่นะ
เออ
ผมหางาน
อุ้ย แมงจิ้งหรีดด้วยนี่ นั่นใช่ไหมเอาเก็บมากินไป จิ้งหรีดด้วยนี่
ฮะ
เอาไปก็มา เสียเวลา
สโลว์บ่ล่ะมันสโลว์ไปเขาได้บ่ล่ะ
ไปลบเท่าไหร่ล่ะ
ก็ว่าบ่ให้พังแล้ว
บ่ให้พัง
เดี๋ยวไอ้ไอ้ตัว บ่เร่งแนวทำไหนกัน
เดี๋ยวเลย
แนวข้างหน้าน่ะเอามาข้างหน้ามาสอดด้วย
เอา
ที่มีมีดไหม ตามีมีดวะเอามาตัดไม้เสียบนี่เนี่ย
บา
บาหาสิบเซน
เดี๋ยวข้างหน้าเด้อเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ บ่เอาตัวไหนเป็นเกณฑ์ไหม เอาตรงๆเป็นเกณฑ์ไหม
ตรงไหนข้างหน้าตัวตรงอ่ะ
เออ
ยังไม่อีกปล่อยปล่อยปล่อยนี่นี่นี่ละเอา
เดี๋ยวเอามาปักปัก
ให้มันโง่นะ
ทางนี้บ่ ผู้ใดมาเฮ็ดหยังไว้เมื่อกี้มาเก็บหยัง
ฮะ ฮะ
ทางนี้
อันนี้ใช้ดินตัวนี้มันตรงกัน ดินมาใส่นี่มันเต็ม
อ้อมนี่ได้บ่
ฮะ
อ้อมนี่
ไปสี่แล้วไปหาหาร่อง โคไปน้ำใส่ดำไปน้ำอ่ะ
ว่าได้ตัดไว้
ไม่โคเฮ็ดเป็นงานชั่วโมง
หาว่าได้ตัดไว้
ใช่ปะ
ไม่ว่าตัดไว้
เอาสูงสักเลยมัน
ว่าได้เก็บกล้วยกล้วย
สูง
แล้วมากล้วยออก
ซ้ำนี่แหละ
ถึงมาไว้ที่
หาร่อง
ก็ขุดไว้แล้ว
หาร่อง
หาร่อง
วันนี้ก็เชื่อมหากันหมดเลย
บ่คนละร่องคนละร่อง
อ๋อ
เชื่อมเลยวันนี้มีมีหัวเชื่อมอยู่ตัว เชื่อมให้กันมันแล่นไม่แล่นได้นะ
หัวเชื่อมแบบไหน
อ๋อของนี่มันก็ล่ะ คุยมานี่ ของ
บอกพูดถึงคู่คือข้องที่เชื่อมกัน
ของเชื่อมกันคู่ เป็นไง
ข้องเชื่อมกัน
คิดว่ายังคืนยากเลย
ข้องเชื่อมกันจะต้องเงียบง่ายนี่ก่อน ก็ตัดหัวก่อนแล้วค่อยดึง
เอาออกมาเพียงนี้สิ
บ่คลองมันเชื่อมกันอยู่บ่คลองคลองน้ำมัน
เออพ่อใหญ่ว่าอยากให้เยี่ยมให้ให้ล่ำแล่นหากันได้ถึงสามคลองนี่แหม่
มันไหลหากันได้เบิดบ่
นี่จังไง
บ่ บ่ได้ว่างคู่ข้างข้างข้างกลางแต่
ว่างหมด
ฟังหมด ฟังหมดอยู่ เอาเพลงนี้บ่ นังว่าเรียนนี่คืออะไร
อ๋อยังน่าจะ
เป็นจังไดมันสิได้หาข้อง
ไปสามเขาเอาสามมือสี่ อู้ที่ดีจังนะ
บ่คลองคลองมันมันมันเชื่อมกันเบิดนี่คลองตัวนี้ก็หาเม็ดไปอีกบ่ครับ
บ่หัวมันเอาแค่หัวมันแหม คล้องไปแล้ว
ครับ
อ๋อหมายถึงว่าหัวตัดเขาหากันเบิด
ก็แล่น ไปหันมานี่ก็
ให้น้ำมันไหลก็หากันได้
เออคล้องไปพุ่นอีกตัวนี้คู่มันบ่
ครับ
คล้องแล่นหากัน ตัวนั้นก็คล้องแล่นน้ำหากันน้ำคล้องนะ
เออ เออ
แล่นได้หมดเลยนะ
พูดถึงอ่ะพูดถึงแกตัดโครงไปงี้เลยอ่ะเราขุดขุดขุดตัดให้มันไหลหากัน
เออเออ เออ
ทางทางพุ่นไหลหากันบ่
เข้าใจอยู่
เออก็เชื่อมกันหมดนะนะ คือยังไงเอาทางพี่ก็ได้คล้องน่ะเชื่อมน้ำเชื่อมกัน
เชื่อม แล้วแต่
บ่แต่ว่าอันอันอันตัวเชื่อมนี่สิเอาใหญ่ซ้ำกันหรือว่าเอาน้อย
เออเอาทางพี่
ตัวเชื่อมอ่ะตั้วนี้มันหาเมตร
โอ ตัวน้อยๆนะเออตัวน้อยๆดีนะเอาตะโพด ยังกระสอง สองหน้าแม่โคนี่สองปากแม่โคมานี่ตัวเชื่อมไปนี่นะ เขาบ่ได้เฮ็ดใหญ่เด้ตัวตัวหัวเชื่อมไปนี่ไอ้น้ำมันไหลไปหากันในซื่อนี่
ครับ
เอาสอง สองตักเป็นบ่มาสอง
แต่ว่าตัวนี้นี่ตัวโค้งนี่มันหาเมตร
ตัวนี้ไงเออตัวนี้ไงนี่
ครับอันนี้หาเมตร
เออ
แต่อันโค้งเชื่อมนี่มันสิน้อยกว่า
เออเอาน้อยๆก็ได้เพราะถ้าน้ำไหลหากัน
ครับเพราะว่ามัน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 ตัดคู่ออกจากกันเลยเด้คู่สิบ่เชื่อมกันได้บัดนี้
เออ เออก็ตัดละตัดคู่หนึ่ง
คู่
ตัดคู่หนึ่งแล้วก็ไปทางพุ่นก็ ก็เต็ม ไปทางพุ่นก็ตัดคู่หนึ่ง มา <coughs> เยี่ยม
อ๋อซึกแซกซึกแซกกันนะ
เออมันน้ำให้มันน้ำแล่น
เออแต่ว่าน้ำน้ำแล่นแต่ว่าคู่บ่บ่ได้แล่นหากันได้บัดนี้
<laughs> น้ำแล่นหากันได้ เออ
คู่สิต้องตัดตัดออกได้ตัวไผตัวมันในคู่บัดนี้ แม่นบ่หรือว่ามันสิซึกแซกได้ทั้งหมดเลย
มันตัดเต็ม
มันมีอยู่ทางทางนึงนั่น
มันบ่ได้ใหญ่ที่เข้าใจว่าตัวนี้มันบ่ได้ใหญ่เออ
นั่นละ
คลองตัวนี้มันห้าเมตรแต่ว่าคู่ ไอ้ตัวเนี้ยตัวตัวตัวตัดคู่ออก
อืมเข้าใจแล้ว
ตัวตาคู่นี่
สองเออแค่ตัวน้อยให้น้ำมันไหล
แต่ว่าตัวน้อยน้ำไหลเชื่อมกันได้ซื้อ
มันเริ่มจากทางไหนก่อนเท่านั้นแหละ
ทางพี่ละ
ก็เปิดนี่เลยแล้ว
เปิดพี่เลยไปเลยนี่เอาดินขึ้นให้พุ่น
อืม
ก็วนกลับมา
ละพุ่นเนาะ
กลับมาก็
นั่นเลย
ซอยนี่แล้วก็กลับไปพุ่นเลย
เออ
อืม
อืม
<laughs>
เห็นบ่ล่ะ
เอาที่นี่
เพราะว่ามันต้องสองรอบไหมไปไล่นี่ก่อน กลับมาเพื่อซอยนี่ เห็นบ่ ซอยตัวนี้ตัดคู่ออกซอยตัวนี้ไป ก็ตั้งลำไปพุ่นไม่ก็โปะ
เออ ตั้งรับไปพู
ตัวนี้บ่ตัวเนี้ยตัวตอนตัวกลับมาบ่ได้โปะเต็มเด้
พูดอีก
โปะครึ่งหนึง
มาอีกไปอีก
แล้วตัวข้อนั้นโปะใส่ครึ่งหนึงอีก
นั่นแหละ
เอาลึกทำไมมัน
มันมัน มันจะไป
เอาลึกประมาณ
ของมันเองหรอกนะเพราะไงว่ามันจะไป
ไงเอาลึกวะ เอาลึกวะ
ลึกลึก สองเมตร
เอาลึกสองเมตร
ครับลึกสองเมตร
เอาดินไปใส่เม็ดกู
อันนี้คลองครับ เต้จับเบิ่ง คลองหาเม็ดบ่
ห้าเมตรครับห้าเมตรตัด เออนี่คล้องนี่
ไม้ไทยว่าไงเอาไม้ไทย
มาพ่วงเลยหาเมตร
ใส่ลูก
ฮะ
มาพ่วงเลย
พ่วงบ่
บ่ แล้วสรุปไปก้นก็สิเหลืออยู่ประมาณ
บ่เราบ่ได้เอาอยากได้พ่วง เราอยากสิหาเม็ดนี่ครับได้ดินไปใส่น้ำมัน คือ ขุดบ่ต้องเปิด ให้มันได้นั่นน่ะให้มันได้กลับไปกลับมา บ่พังเจ้าของอ่ะภายในห้าเมตรเนี่ย <laughs> เอา
เอาไปลากไปทีเดียวเลยป่ะ
ไหวไหม ลากไปทีเดียวต้องปั่นคู่บ่ได้เด้ล่ะ
เดี๋ยวดิน เดี๋ยวดินใส่ตัวนี้ให้มันเต็มมันเสมอกันตัวนี้
ลากไปทีเดียวบ่ตรงดอก ยังไงก็บ่ตรง
เดี๋ยว
มันข้อกระเทิน
เป็น มันบ่กระเทือนดอก
พูดอ่ะ แต่รถก็สองเมตรแล้ว บัดนี้ลึกสองเมตรบัดนี้สโลปไปพุ่น
เออสรุปมาละ
บ่เฮาลองลองเปิดเปิดนี่เบิ่งอ่ะเปิดเบิ่งว่ามัน slope ไปสองเมตรอ่ะมัน slope ฮอดหม้องใด มันสิสามารถยืนทางพี่ได้บ่
ก็ เอาสโลปซ้ำรถเลยเหรอมันก็ตัดไปรถประมาณสองเมตรนั่นแหละ ก็ซ้ำนั่น
มันสิสามารถเหลือได้ยืนฝั่งนี้ได้บ่ เพราะว่าถ้ามันขุดขุดกลับไปทางเดียวเลยจั่งใดก็บ่งาม บ่ตรงดอกฝั่งพุ่นบ่ตรงเลยแหละ ถ้าบ่กลับไปกลับมา
<laughs> เออ แน่นว่า
ครับมันรถมันยืนอยู่นี่ครับใหญ่
รถ
ยืนอยู่นี่มันเอื้อมไปพุ่นมันแนมบ่เห็นดอกมันบ่ตรงจักเที่ยดอก
บ่รถรถยืนอยู่กลางคลองไปเลยรถบ่แม่น
ยืนอยู่กลางคลองนี่บ่ตรงเลยแหละครับ
แม่นบ่
จังไดก็บ่ตรงดอกโอ้เสียงเสียงจังซี่จ้างบ่ตรงครับ
เออมันมันเสียงกันเถอะ
ครับแนมบ่เห็นน่ะจ้างก็บ่ตรงดอก
เดี๋ยวผมไปยืนกลาง
ก็บ่ได้มายืนอยู่นี่ ฮะ
ผู้ใดยืนกลางได้เว้ย
ก็นั่นล่ะมันบ่ได้
มันต้องเอาผมผมอ่ะต้องยืนรถนี่เห็นบ่ผมสิเร่งแนวมันบ่ล่ะ
เออ
นั่นล่ะ
เร่งไป
มันต้องยืน
ยืนกลางก็ได้แต่บ่ตรง
ยืนกลางบ่ตรง
เฮ็ดแต่ใดเคยเฮ็ดเคยเฮ็ดหมู่โตเคยเฮ็ดนะผู้ใหญ่ก็บ่รู้จักนำเด้ตรงนี้ว่าบ่อนใดมัน
ถ้ามันถ้ามันยืนมาได้ขยายออกไปอีกได้บ่
ขยายอันไหน
มันย่านมันยืนกลับมาบ่ได้ไง
อ่า
พ่อใหญ่พ่อใหญ่ขยายคลองได้อีกว่าซั่นน่ะ
ขยายของ
แมนขยายไปอีกให้รถมันยื่นได้อ่ะเอาจากเม็ดมันยื่นได้เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่นี่ลากลองเปิดมาก่อนนี่ถ้ามัน
นั่นล่ะลองลองเปิดเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเปิดเบิ่งก่อนว่ามันขยายอีกนิดเดียว
เพราะว่าเปิดเบิ่งว่า slope มันฮอดไส้นะมันสิยืนกลับมาได้บ่จังซี่นะ
โอ ข้างข้างข้างนี้หมายถึงว่า
ลากผมกลับมารถ
เออ
ล้อข้างนึงมันก็อยู่พี่
หมายถึงมันอยู่พี่แม่นบ่เออ
เออ
ครับนั่นล่ะมันสิยืนย่านมันพังลงย่านมันยืนรถบ่ได้นั่นนะ
เออ เออ นั่นละนั่นละ
ครับก็ลองเบิ่งก่อนล่วงตัวนี้เบิ่งก่อนคันมันบ่ได้จังไดก็ขยายจักห้าเมตรห้าสิบก็ได้อีกห้าสิบเซนก็ได้
ขยายอีกจักเมตรหนึง
ขยายเม็ดหนึ่งเลยก็ได้
เออเออ
เออให้มัน
ขยาย
โอเค
ยืนได้
เม็ดหนึ่งเลยก็ได้
อ่าโอเค
ครับเออ
อืม
จบเลยทีนี้
แต่ว่าแต่ว่าหกเมตรนี่กลับไปกลับมาสบายเลย
เออ นั่นแหละ นี่
อ่าหกเมตรเลยไง
นี่ นี่หาเม็ดเป็นบ่นี่หกเม็ดเท่านี้นี่
ครับ
อ่าหกเมตร
เอานี่เอา
เอาวัดไปเลยหกเมตร
ห้อง
ครับอ่าเพิ่มเพิ่มจังสีมันยืนกลับไปกลับมาได้
ผมเม็ดหนึ่งเพิ่ม เพิ่มเม็ดหนึ่งเอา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 ตรงนี้ไปเออ
เอาเดี๋ยวเอามองไหนเมื่อกี้
เอาแนวไหนให้มันคล่อง ให้มันคล่องนะให้มันคล่องหมูโตเฮ็ดคล่องถึงพ่อใหญ่ถึงหมูโตล่ะล่ะเฮ็ดอ่ะ
ครับ
มันจะค่อยสิได้งาน
เฮ็ดงานมันก็ได้เร็ว
เออนั่นแหละ
นี่
อ่ะนี่เอานั่น
คันเฮ็ดงานมันก็งานได้
เอออ่ะนี่ของนะ
อ่ะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ
แต่เฮ็ดงานมันก็ช้าแหละ
สวัสดีครับ